พี่เมยกูรัดแล้วเป็นไงตอนผมไม่รู้ว่าพี่มาเล่นคนเดียวผมเมื่อกี้ไอ้่ดูเขาไม่รู้เหมือนกันพี่เมยเดินออกไปเลี้ยวซ้ายชอบรัดอ่ะฟังเอี๊นะเออพี่พี่ออกครับซ้ายซ้ายนี่ซ้ายนี่เออเออนั่นแหละนั่นแหละป๊อปด็อกป๊อปด็อกลัสป๊อปด็อกซ้ายซ้ายเออซ้ายซ้ายไปออกไปออกกันอยู่ไรขวาขวาทั้งเรื่องนีใจเย็นนี่พวกมึงก็อยากต่อยกัดู่กันได้ไหมคะ <laughs> <laughs> not A.K. Uh, okay, banana. Oh, sorry, not banana. Then man, Without you not จะเจอใครดิกูเจอแมบไม่ทันไปนี่ไปยืมไม่ผูกเลยโดนยดน จยอกอแบเฮ้ย้วเนะี่ยไม่ได้มันมดองเตัวเฉยโวยใช้ป้าขยับได้ด้วยอะ